ถ้ากูโพสต์สิ่งที่กูมีอ่ะและกูสร้างเองอ่ะ ใครจะมองยังไงกูก็ไม่สนอ่ะ กูภูมิใจของกู กูสร้างมันขึ้นมาเอง อย่างน้อยกูมีรถ กูก็ต้องโพสต์รถ มึงจะให้กูไปอวดเรือไงล่ะ
ไอ้ความฝันอย่างเดียวเนี่ย มันหาเงินไม่ได้หรอก มันต้องมีความชำนาญด้วย ลองนึกดู ว่าเองน่ะ ทำอะไรได้ดีกว่านี้ เริ่มต้นจากหาสิ่งใกล้ตัว แล้วทำให้ดี
กูไม่สนว่าคนจะพูดยังไง กูอยากมีประสบการณ์ กูอยากทำเป็นทุกอย่าง เพื่อที่กูจะได้เลือกว่ากูมีความสุขกับอะไรที่สุด อย่าใช้ชีวิตตามขี้ปากคนอื่น เขาไม่ต้องเข้าใจเราก็ได้ ขอให้มึงเข้าใจว่ามึงทำอะไรอยู่ เสียเวลาอธิบายให้คนรอบข้างเข้าใจ ถ้าเขาไม่เลือกที่จะเข้าใจ
เลิกได้เลิกนะ อีพวกประเภทซื้อบ้านเงินสดหรือเปล่า ซื้อรถเงินสดหรือเปล่า อย่าไปยินดีกับมันเลย มันเป็นหนี้มา ไม่รู้จะมีปัญญาส่งหรือเปล่า ชีวิตนี้ถ้ากลัวการเป็นหนี้ก็มีแต่หีเท่านั้นแหละค่ะที่เป็นของตัวเอง จะรอให้มีเงินเจ็ดแสนก่อน ค่อยจะไปออกรถ
กูไม่ได้รวยค่ะ กูแค่กล้าใช้เงิน พวกมึงลองคิดดูสิ ว่าถ้าเกิดกูตายไปแล้วชาติหน้ากูเกิดมาเป็นนกกระจอกเทศอะนกกระจอกเทศใช้เงินไม่ได้นะ ใช้ตั้งแต่ชาตินี้เลย
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตาย
ไม่มีวันใดที่ดวงอาทิตย์จะส่องแสงในยามค่ำคืนหลับลงที่ไรก็ต้องตื่นมาเป็นธรรมดาของชีวิต ถูกลิขิตไว้ ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิดแล้วค่อยก้าวคิดต่อไป หนทางยาวไกล ต้องมีจุดหมาย
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญ
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิตแต่กูไม่คิดที่จะกลัว แต่กูไม่คิดที่จะกลัว โอ้ กูอาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนกูก็ไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลกชีวิตกูตกต่ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมันและกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินเศษสตังค์กูจะไม่หมิ่นครอบครัวกูต้องกินอิ่มกำไรชีวิตก็คือรอยยิ้มของคนที่รักวันพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อแม้วันนี้จะไม่เพียงพอเพราะชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดามือกับตีนกูดีอยู่